เคยสงสัยไหมว่าความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกของเราอาจไม่ได้ซ่อนอยู่บนพื้นดิน หรือในท้องฟ้าแต่กลับถูกเก็บไว้ใต้ท้องทะเลลึก นี่คือเรื่องราวของนาเดียนักสำรวจผู้กล้าหาญที่ถูกชะตาชักนำให้ค้นพบความลับที่ซ่อนอยู่ใต้มหาสมุทร และแจ็คชายลึกลับผู้ครอบครองกุญแจของความลับโบราณ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการผจญภัยแฟนตาซีสุดระทึกที่คุณจะไม่มีวันลืมในความลับของเมืองใต้ทะเล
นาเดียดึงลมหายใจลึกๆขณะที่เรือดำน้ำมุ่งหน้าลงไปสู่ความมืดมิดของทะเลลึก ดวงตาของเธอส่องผ่านกระจกท้องเรือไปยังความเงียบสงบของโลกใต้ทะเลที่ไร้แสงและไร้ขีดจำกัด การลงมาลึกขนาดนี้ไม่เคยรู้สึกเหมือนกับการลงลึกไปในความลึกลับของจักรวาลที่สิ่งที่ไม่รู้จักย่อมซ่อนอยู่ทุกมุมและในขณะที่เรือดำน้ำแล่นไปอย่างช้าๆผ่านท้องทะเลที่ไม่เคยมีใครเห็นใต้นี้ความรู้สึกบางอย่างทำให้เธอรู้สึกว่าไม่ทุกสิ่งในที่นี้จะเป็นไปตามที่คาดหวัง เราถึงจุดที่ลึกที่สุดแล้วเสียงของวิศวกรบนเรือดำน้ำดังขึ้นทำให้ทุกคนในห้องสังเกตการสะดุ้งเล็กน้อย นาเดียหันไปมองที่บอร์ดแสดงผลที่อยู่ข้างๆกันข้อมูลระบุว่ากระแสน้ำในตอนนี้มีความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ บางอย่างไม่ถูกต้องและความผิดปกติจากสัญญาณที่บอกตำแหน่งที่เรือดำน้ำอยู่เริ่มกระตุ้นความสงสัยในใจเธอ เราต้องตรวจสอบแหล่งที่มาของสัญญาณนี้ นาเดียพูดออกไป แม้ว่าจะเป็นการสั่งการที่เต็มไปด้วยความลังเลแต่การตัดสินใจในตอนนี้คือสิ่งสำคัญที่สุด ทันทีที่เธอกล่าวจบนักวิจัยที่มีประสบการณ์ในทีมของเธอได้เริ่มต้นทำงาน คำพูดจากวิศวกรและนักวิจัยคนอื่นๆดังขึ้นแต่ละคนพูดถึงข้อมูลที่ดูเหมือนจะเป็นหลักฐานของเมืองใต้ทะเลโบราณที่พวกเขาค้นพบจากการสื่อสารใต้ทะเลที่ผิดปกติ บรรยากาศในห้องนั้นเต็มไปด้วยความรู้สึกตึงเครียด นักวิจัยอีกหลายคนเริ่มแสดงท่าทีสงสัยในข้อมูลที่กำลังถูกประมวลผล จนกระทั่งหนึ่งในนั้นพูดขึ้นด้วยเสียงที่สั่นเครือ บางอย่างในแหล่งข้อมูลนี้ไม่ค่อยเข้ากันเลย เขาพูดพร้อมกับขมวดคิ้ว มันเหมือนกับเราไม่ได้ลงลึกพอ นาเดียหันไปมองเขาท่าทางของเขาค่อนข้างตึงเครียด แต่ก่อนที่เธอจะทันได้พูดอะไร สัญญาณที่ผิดปกติเริ่มขึ้นอีกครั้งเสียงดังขึ้นจากเครื่องมือสื่อสาร มันเริ่มยืนยันแล้ว นักวิจัยหญิงคนหนึ่งกล่าว พร้อมกับแสดงแผนที่ใต้ทะเลบนหน้าจอ เราค้นพบมันจริงๆ เรามีหลักฐานแล้วว่ามีเมืองโบราณซ่อนอยู่ที่นี่ นาเดียยังคงไม่สามารถหลีกเลี่ยงความรู้สึกอึดอัดที่เกิดขึ้นในอกได้เธอพยายามกลั้นใจและทำใจให้สงบ แต่ยังไม่สามารถละทิ้งความสงสัยที่เติบโตขึ้นในใจของเธอความลึกลับนี้มันไม่ธรรมดา เราต้องตรวจสอบเมืองนี้ให้ละเอียด นาเดียกล่าวด้วยเสียงที่หนักแน่น ซึ่งเสียงของเธอทำให้ทุกคนในห้องหันมามอง ความสงบในห้องสังเกตการนั้นแทบไม่แตกต่างจากความเงียบสงบที่อยู่ภายในทะเลลึกข้างนอก แสงไฟจากหน้าจอในห้องนั้นแทบไม่เพียงพอที่จะทำให้พวกเขารู้สึกได้ถึงการมีชีวิตอยู่ แต่อย่างไรก็ดีภารกิจนี้เพิ่งเริ่มต้นและมันคือความลับที่รอการเปิดเผย มันอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราคิด เสียงของสมาชิกในทีมคนหนึ่งกล่าวมาอีกครั้ง มันอาจมีอะไรที่ซ่อนอยู่ในเมืองนั้น บางอย่างที่เราไม่สามารถคาดเดาได้ ทุกคนเงียบไปครู่หนึ่งความกลัวบางอย่างเริ่มฝังตัวลงในใจของพวกเขา ขณะที่เรือดำน้ำยังคงเคลื่อนตัวไปอย่างช้าๆข้ามผ่านความมืดลึกในทะเล นาเดียรู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นที่แทรกซึมเข้ามาจากการสัมผัสกับน้ำทะเลที่ลึกและมืดไม่ใช่แค่เพียงอากาศในเรือแต่เป็นความรู้สึกที่ทวีคูณขึ้นทุกขณะ ทุกย่างก้าวที่ใกล้เมืองใต้ทะเลมากขึ้นนั้นกลับยิ่งทำให้เธอรู้สึกเหมือนจะถูกดึงลงไปในหลุมดำของความลึกลับที่ไม่มีวันได้ออกมา ขณะที่เรือดำน้ำเคลื่อนผ่านไปยังพื้นที่ที่ถูกตรวจพบใหม่ นาเดียมองไปยังหน้าจอที่แสดงแผนที่ของเมืองที่กำลังจะถูกค้นพบ สิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้ทะเลนี้อาจจะเป็นการเริ่มต้นของการเดินทางที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน ความเงียบสงัดในห้องควบคุมเรือดำน้ำทำให้เสียงเครื่องยนต์ที่กระหึ่มรบกวนความคิดของนาเดีย ความกดดันจากความมืดที่ห้อมล้อมตัวเรือเหมือนเป็นสิ่งที่จับต้องได้ ทุกสิ่งภายนอกเงียบสงัดจนแทบไม่ได้ยินเสียงคลื่นทะเลที่ยุบตัวลง แต่ในใจของนาเดียเต็มไปด้วยคำถามที่ยังค้างคาความกลัวที่ไม่สามารถพูดออกมาเป็นคำพูดล้วนรบกวนจิตใจของเธอ นาเดียสูดหายใจลึกและจับแน่นที่กระดุมเสื้อของเธอการแต่งกายของเธอเรียบง่ายในชุดนักวิทยาศาสตร์สีเทาเรียบพร้อมหมวกกันน้ำที่มีโลโก้สถาบันของเธอ เธอพยายามไม่ให้สายตาไปจดจ่อกับภาพนอกหน้าต่างเรือที่เต็มไปด้วยความมืดมิดใต้ทะเลลึก ถ้าฉันไปถึงที่นั่นฉันจะพบอะไรบ้างนะ นาเดียคิดในใจขณะมองไปยังแจ็คที่นั่งอยู่ไม่ไกลจากเธอ ดวงตาของเขาสะท้อนแสงจากหน้าจออุปกรณ์นำทางที่กำลังส่องแสงสีฟ้าเย็นชา ภาพของเมืองใต้ทะเลที่แสดงอยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่มีแสงสลัวไม่ทำให้เธอรู้สึกผ่อนคลายเลยแม้แต่น้อย เธอไม่ต้องกังวลหรอก แจ็คพูดเบาๆขณะหันมายิ้มให้เธอ แม้ว่าใบหน้าของเขาจะดูเครียดเช่นกัน เมืองนี้มีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่แต่ไม่ต้องห่วงพวกเรามาถึงแล้ว นาเดียมองใบหน้าของเขาด้วยความสงสัยและความวิตกกังวล เธอรู้สึกถึงความไม่แน่ใจในน้ำเสียงของแจ็ค แม้เขาจะพยายามทำให้เธอรู้สึกมั่นใจแต่ท่าทางของเขาก็ไม่สามารถทำให้เธอสงบลงได้แม้แต่น้อยความสงสัยในใจของนาเดียทวีความรุนแรงขึ้น นาเดียพยักหน้าให้เขาแต่ไม่สามารถหลีกหนีความกังวลในใจได้ เธอรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ไม่ได้มาจากน้ำทะเลแต่มาจากภายในหัวใจของเธอเอง ความมืดที่ล้อมรอบเธอในตอนนี้เหมือนกำลังบีบคั้นให้เธอหายใจไม่ออก นอกหน้าต่างของเรือดำน้ำความมืดดำของทะเลลึกยิ่งขยายออกไปไม่มีที่สิ้นสุด ความรู้สึกของการติดอยู่ในสถานที่ที่ไม่มีทางออกทำให้ทุกการเคลื่อนไหวของนาเดียเต็มไปด้วยความระมัดระวัง นี่คือการเดินทางที่เธอไม่อาจย้อนกลับได้ เราใกล้ถึงแล้ว มาเรียที่ยืนอยู่ใกล้กับหน้าต่างอีกฝั่งหนึ่งของเรือพูดขึ้นมา เสียงของเธอกังวานไปในความเงียบทำให้นาเดียสะดุ้งและหันไปมอง เมืองใต้ทะเลที่ปรากฏขึ้นในหน้าจอคอมพิวเตอร์ดูเหมือนจะเตรียมพร้อมที่จะเผยความลับบางอย่าง เมืองนี้ตั้งอยู่บนพื้นทะเลที่ลึกที่สุดและบรรยากาศรอบๆก็เต็มไปด้วยความลึกลับและแปลกประหลาด สถาปัตยกรรมของเมืองดูคล้ายคลึงกับโบราณสถานที่ยังคงตั้งอยู่อย่างสมบูรณ์แม้เวลาผ่านไปนานหลายร้อยปี นาเดียจ้องมองไปที่ภาพในหน้าจอ ปราการสูงใหญ่ที่มีลักษณะคล้ายพีระมิดเก่าแก่แต่มีลวดลายแปลกประหลาดที่ยังคงอยู่บนพื้นผิว แม้แสงไฟที่ทะลุออกมาจากหน้าจอจะสาดส่องเพียงเล็กน้อยแต่มันก็พอที่จะเผยให้เห็นสัญลักษณ์ที่น่ากลัวหลายอย่างบนผนังเมืองใต้ทะเล เราจะต้องเข้าไปในเมืองนี้จริงๆเหรอ นาเดียถามเสียงเบา เธอพยายามรวบรวมความกล้าในใจเธอรู้ดีว่าเมื่อเข้าไปแล้วจะไม่สามารถกลับมาได้อีก แจ็คหันมายิ้มให้นาเดียเขารู้ว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่ แต่การยิ้มให้เขาก็ไม่สามารถทำให้บรรยากาศดีขึ้นได้เพราะความลึกลับของเมืองใต้ทะเลทำให้ความสงบในเรือดำน้ำหายไปหมด ใช่ เขาตอบพลางกดปุ่มที่เครื่องมือในมือ แต่มันอาจจะมีคำตอบที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อน ความเงียบกลับมาอีกครั้งในห้องควบคุม เรือลำนั้นดิ่งลึกลงไปในทะเลก่อนที่จะหยุดชะงักด้วยเสียงกระแทกเบาๆของตัวเรือที่แตะพื้นเมืองใต้ทะเล ความลึกลับที่รอคอยอยู่ข้างหน้าไม่เคยชัดเจน แต่บรรยากาศของความตื่นเต้นและความวิตกกังวลก็เต็มไปทั่วทุกคนที่อยู่บนเรือ นาเดียหันไปมองหน้าจอคอมพิวเตอร์อีกครั้งภาพของเมืองที่อยู่ลึกลงไปในน้ำยังคงชัดเจน เธอไม่รู้เลยว่าในไม่ช้าคำตอบทุกอย่างจะเริ่มเผยตัวตนแต่เธอรู้เพียงแค่ว่าความลึกลับนี้จะพาเธอไปยังจุดที่ชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป นาเดียก้าวย่างไปบนพื้นผิวของเมืองใต้ทะเลที่ปกคลุมไปด้วยความเงียบสงัด ทุกสิ่งรอบตัวเธอล้วนแต่ทึมทึบ สีฟ้าของน้ำทะเลที่ซึมผ่านช่องว่างของโครงสร้างเมืองเก่าเป็นแสงเรืองรองเบาบางเสียงน้ำไหลผ่านผนังหินที่แข็งแกร่ง ไม่แตกต่างจากเสียงหายใจของสิ่งที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืด มันเป็นเสียงที่ทำให้หัวใจของนาเดียเต้นแรงยิ่งขึ้นแม้ว่าจะมีการพูดถึงเมืองนี้มากมาย แต่นี่คือการมาเยือนครั้งแรกของเธอซึ่งทำให้มันดูแตกต่างจากที่เธอเคยคิดไว้ เราจะไปที่ไหนต่อดี เสียงของมาเรียดังขึ้นจากข้างหลัง นาเดียหันไปมองมาทางเธอที่กำลังยืนนิ่งอยู่ท่ามกลางซากอาคารเก่ามันเหมือนการถามคำถามที่ไม่มีคำตอบชัดเจน นาเดียเก็บความรู้สึกกังวลที่เคยมีเอาไว้แล้วพยักหน้าไปยังซากปรักหักพังที่ดูเหมือนจะเป็นศูนย์กลางของเมืองใต้ทะเลนี้ ทุกๆสิ่งที่เธอเห็นมีแต่ซากหินที่ยุบตัวลงไปในน้ำเหมือนหลุมฝังศพเก่าแก่ เราควรเข้าไปในนั้นก่อน นาเดียพูดเสียงเบา สายตาของเธอมองไปที่ทางเข้าโครงสร้างหินที่สูงใหญ่ราวกับประตูสู่โลกอื่น ดูเหมือนว่ามีแสงสว่างเล็กน้อยลอดออกมาจากภายในซึ่งช่วยดึงดูดความสนใจของนาเดียมากยิ่งขึ้น แจ็คก้าวเข้ามาข้างๆนาเดียเขาหยิบปืนขนาดเล็กขึ้นมาและตรวจสอบสภาพของมัน ระวังตัวหน่อยนะอย่าลืมว่าเราไม่รู้ว่าอะไรซ่อนอยู่ที่นี่ นาเดียพยักหน้าและเดินไปข้างหน้า เธอรู้สึกถึงอากาศที่แปลกใหม่ความเย็นที่เจาะลึกเข้าไปในกระดูกจนทำให้เธอรู้สึกขนลุก มือของเธอจับมือล็อกของประตูเหล็กในมือไม่ให้สั่นแต่ทว่ามีความรู้สึกบางอย่างในใจที่คอยบอกให้เธอเดินต่อไป เมื่อลูกบิดประตูถูกหมุนมันก็เปิดออกช้าๆตามมาด้วยเสียงแกรกที่ทำให้ทุกคนหยุดชะงัก ทั้งสามคนต่างได้ยินเสียงนั้นอย่างชัดเจนก่อนที่ประตูจะเปิดกว้างเผยให้เห็นทางเดินที่มืดมิดภายใน ภาพแรกที่นาเดียเห็นคือน้ำทะเลที่ยังคงไหลอยู่ภายในห้องนี้หินปะการังที่ขึ้นปกคลุมราวกับมันเป็นส่วนหนึ่งของเมืองนี้ไปแล้ว ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน มาเรียพูดเสียงต่ำขณะที่เธอยืนอยู่ข้างๆ นาเดีย สายตาของเธอมองไปยังห้องที่มีความลึกลับซึ่งเต็มไปด้วยร่องรอยของสิ่งที่เคยมีชีวิตมาก่อน นาเดียสูดหายใจลึกๆก่อนจะเดินต่อไป เมื่อก้าวเข้าไปในห้องนั้นความรู้สึกไม่ชัดเจนกว่าสักพักก็ค่อยๆเริ่มปรากฏขึ้น เป็นความรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างตามหลังมาถึงแม้ว่าผู้คนจะอยู่ด้วยกัน แต่ทว่าเสียงที่ดังคล้ายกับการขยับหรือเสียงกระแสน้ำก็ทำให้ทั้งสามคนต้องหยุดทันที เงียบกันหน่อย แจ็คกระซิบ เขามองไปยังมุมห้องที่มืดมิดไม่รู้ว่าอะไรอยู่ที่นั่นแต่ทุกอย่างก็เงียบลงอีกครั้ง ความเงียบในห้องนั้นยาวนานขึ้นทุกอย่างดูเหมือนจะกลายเป็นนิ่งเฉย พวกเขาทั้งสามคนเริ่มเดินไปตามทางที่น้ำทะเลไหลผ่านเริ่มเห็นว่ามีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในมุมมืดของห้องนี้ เมื่อพวกเขาก้าวไปข้างหน้าเสียงสะท้อนกลับของการเคลื่อนไหวทำให้มีความรู้สึกเหมือนจะมีสายตาคู่หนึ่งจ้องมองจากมุมไหนสักมุมหนึ่ง นาเดียหยุดก้าวและหันไปมองรอบๆมันเหมือนจะมีบางอย่างอยู่ที่นี่เสียงของเธอดังกังวานในห้องนั้น เราควรระวังให้ดีแจ็คพูดขึ้นพร้อมทั้งตรวจสอบรอบตัวด้วยความระมัดระวัง การตรวจสอบสิ่งที่อยู่ภายในเมืองนี้เป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลาและความอดทน แต่ที่สำคัญกว่าคือการคาดเดาว่าสิ่งที่พวกเขากำลังจะพบเจอนั้นไม่ใช่แค่ความลึกลับธรรมดา นาเดียเริ่มรู้สึกถึงความกลัวที่ลึกขึ้นในใจความรู้สึกเหมือนเงาที่กำลังตามมาทุกย่างก้าวของเธอ มันเหมือนกับการเดินเข้าไปในความมืดที่ไม่มีทางออกที่นี่มันไม่ใช่แค่เมืองที่สวยงามและเต็มไปด้วยความลึกลับ หากมันอาจจะซ่อนความโหดร้ายบางอย่างไว้ในความเงียบสงัดนี้ ความรู้สึกไม่มั่นใจในแต่ละก้าวทำให้เธอเริ่มคิดทบทวนว่าจะต้องเจอกับอะไรกันแน่ในเมืองใต้ทะเลนี้ นาเดียเดินเข้าไปในทางเดินที่มืดสนิทเงาของซากอาคารร้างที่สูงตระหง่านเรียงรายรอบตัวเธอ ราวกับเมืองนี้ถูกสร้างขึ้นจากความฝันที่ไม่สมบูรณ์รูปร่างของอาคารที่สูงและซับซ้อนบิดเบี้ยวทำให้การเดินทางของเธอดูเหมือนเดินอยู่ในห้วงความฝันที่ไม่สิ้นสุด อากาศในเมืองใต้ทะเลเย็นชื้นและหนักหน่วงก่อกลุ่มทุกการเคลื่อนไหวราวกับมีบางอย่างรอคอยอยู่ในเงามืด แม้ว่านาเดียจะพยายามยืนหยัดและจับทิศทางที่ชัดเจนแต่บรรยากาศรอบตัวกลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกล้อมรอบด้วยพลังที่มองไม่เห็น เงียบจังเลยนะ มาเรียพูดเบาๆข้างๆตัวเธอ แม้จะพยายามไม่แสดงออกแต่เสียงของเธอก็ยังแฝงไปด้วยความวิตกกังวลความรู้สึกกลัวที่ซ่อนอยู่ภายในตัว นาเดียหันไปมองใบหน้าของมาเรียที่เครียดขึ้นจากการสำรวจพื้นที่ที่ไม่คุ้นเคย ร่างกายของมาเรียเริ่มกระตุกเล็กน้อยเหมือนจะพยายามกลั้นความกลัวที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่ทั้งสองคนก้าวเดินไปข้างหน้าแจ็คที่อยู่ข้างหลังดูเงียบกว่าปกติ สายตาของเขากวาดมองรอบๆเหมือนกำลังคอยระวังสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในทุกย่างก้าว เราต้องระวัง แจ็คพูดเสียงเบาหวิว เหมือนเขาจะคำนึงถึงอะไรบางอย่างที่เขารู้ดีแต่ไม่อยากพูดออกมาให้ชัดเจน นาเดียหยุดเดินเมื่อเห็นป้ายโบราณที่ฝังอยู่ในกำแพงหินเหมือนกับการแสดงสัญญาณบางอย่างที่ถูกทิ้งไว้โดยผู้ที่เคยอาศัยที่นี่ เมื่อมือของเธอลูบเบาๆบนผิวป้ายหินความรู้สึกหนาวเย็นของความลับก็แผ่เข้ามาในหัวใจของเธออย่างรวดเร็ว มันเขียนว่าอะไร มาเรียถามขณะที่จับมือไว้ที่ไหล่ของนาเดีย ขอโทษที่ทำให้เธอสะดุดแต่ก็มีความต้องการที่จะรู้ความหมายของมันเช่นกัน นาเดียมองไปที่ตัวหนังสือที่เริ่มจะซีดจางไปตามกาลเวลา มันมีรูปร่างแปลกประหลาดที่ดูเหมือนจะเป็นคำเตือน ไม่ใช่ทาง จงกลับไป นาเดียพึมพำเบาๆ เสียงของนาเดียทำให้บรรยากาศโดยรอบยิ่งดูมืดมนขึ้น เงียบงันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างกำลังรอคอยอะไรบางอย่างที่ยังไม่สามารถรู้ได้ นี่มันหมายความว่าอะไร เหตุใดถึงเตือนให้เรากลับไป มาเรียถามขณะจับแขนนาเดียไว้ นาเดียสะบัดหัวเล็กน้อยเพื่อพยายามขับไล่ความกลัวที่มันเริ่มก่อตัวในใจ มันอาจจะเป็นคำเตือนจากคนในอดีต เธอกล่าวอย่างไม่มั่นใจ หรือไม่ก็อาจจะเป็นการทดสอบว่าเราจะกล้าสำรวจต่อไปหรือไม่ เสียงน้ำในระยะไกลล่องลอยมาถึงหูเธอ เธอรู้สึกถึงความลึกลับบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในความเงียบสงัดนี้ การสะท้อนของคลื่นน้ำที่ถูกขับเคลื่อนจากระลอกลึกใต้ทะเลคล้ายกับการที่เสียงกระซิบจากอดีตถูกลบเลือนและถูกขังอยู่ในความมืด ผมมีความรู้สึกว่าเรากำลังเดินไปในที่ที่ไม่ควรไป แจ็คพูดเสียงเคร่งขรึม แต่เราไม่สามารถกลับได้แล้ว นาเดียมองไปยังแจ็คด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความลังเลแต่ก็รู้ว่าเขาพูดถูก พวกเขาได้เข้าสู่เส้นทางที่ไม่มีทางหวนกลับ ทุกย่างก้าวที่พวกเขาก้าวเดินไปข้างหน้ารู้สึกเหมือนกำลังสัมผัสกับความลับที่เก็บซ่อนไว้ใต้ทะเล ความลับที่ยากจะเปิดเผยทุกๆขั้นตอนนั้นเต็มไปด้วยความกดดันทั้งทางร่างกายและจิตใจ เสียงของมาเรียสะดุ้งเมื่อเธอสัมผัสอะไรบางอย่างที่อยู่ในเงามืด มองดูสิ เธอเรียกพร้อมยื่นมือไปข้างหน้า นาเดียหันไปตามเสียงของมาเรียแล้วเห็นเงาที่เริ่มเคลื่อนไหวในความมืด ลางสังหรณ์ของเธอบอกว่าไม่ใช่แค่ความลับของเมืองที่ซ่อนอยู่ในเงามืดนี้เท่านั้น แต่ยังมีบางสิ่งที่อาจจะเป็นอันตรายซ่อนอยู่ เราไม่ควรไปที่นั่น มาเรียพูดด้วยเสียงสั่นๆ แต่ไม่สามารถหยุดยั้งความอยากรู้ของตัวเองได้ นาเดียรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างในความมืด ราวกับบางสิ่งในเงามืดนั้นเรียกให้เธอเข้าไปใกล้ขึ้นแต่ความกลัวในหัวใจของเธอก็เริ่มเพิ่มขึ้น เราจะต้องรู้ความจริง เธอตัดสินใจในใจและก้าวไปข้างหน้าโดยไม่ยอมถอยหลัง ในขณะที่พวกเขาก้าวเดินลึกเข้าไปในความมืด นาเดียเริ่มเข้าใจว่าผู้คนที่เคยอาศัยที่นี่อาจจะเคยสัมผัสกับสิ่งที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่ความลับในเมืองนี้อาจจะเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่สามารถทำนายได้เลย การสำรวจของพวกเขายังคงดำเนินต่อไปแต่ในใจของนาเดียความกลัวและความสงสัยเริ่มปะปนกันไป ความลับของเมืองใต้ทะเลที่อาจจะทำให้พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่มืดมนยิ่งกว่าที่คิด นาเดียยืนอยู่ท่ามกลางเงามืดของถ้ำใต้ทะเลซึ่งแสงจากโคมไฟลอยตัวให้แสงสว่างเพียงเล็กน้อย สิ่งที่เธอพบเห็นตรงหน้าทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบหยุด มันคือแผ่นหินขนาดใหญ่ที่จารึกภาพของเทพเจ้าราวันและเมืองใต้ทะเลที่หายไปในอดีต ภาพเหล่านั้นราวกับหลุดออกมาจากความฝันหรือบางทีอาจจะเป็นความทรงจำของโลกเก่าที่นานมาแล้ว นาเดียรู้สึกเหมือนตัวเองได้ถูกดึงเข้าไปในโลกอื่น ที่ซึ่งเวลาและสถานที่ไม่สำคัญอีกต่อไป สิ่งที่เธอเห็นนั้นไม่ใช่แค่ภาพธรรมดาแต่คือสัญลักษณ์ที่ดูเหมือนจะมีชีวิต ภาพของเทพเจ้าราวันปรากฏอยู่ในหลายรูปแบบตั้งแต่ร่างที่ยืนสง่างามบนยอดเขาสูง ไปจนถึงท่าทางการยืดตัวในท่ามกลางพายุทะเล ภาพเหล่านี้เหมือนจะบอกบางสิ่งเกี่ยวกับภารกิจหรือการเดินทางที่เธอต้องทำ ขณะที่เธอยืนนิ่งจู่ๆเสียงกระซิบที่เหมือนจะมาจากแผ่นหินก็เริ่มก้องกังวานในหัวใจของเธอ เสียงที่พูดถึงการค้นพบความจริงความลับที่ไม่มีใครเคยรู้มาก่อนและคำทำนายที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เธอคือผู้เลือก เธอคือตัวแทนแห่งความหวังและความหายนะ นาเดียหายใจเข้าลึกๆพยายามยับยั้งความกลัวที่กำลังก่อตัวขึ้นในใจของเธอ แม้จะพยายามอยู่นานแต่หัวใจของเธอก็ยังคงเต้นอย่างไม่อาจควบคุม เธอรู้สึกว่าตัวเองกำลังเข้าใกล้จุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ยิ่งใหญ่แต่มันก็เต็มไปด้วยอันตรายที่ไม่รู้ว่าจะพบเจออะไรบ้าง อาริยามีคำตอบหรือไม่ นาเดียถามตนเองด้วยเสียงแผ่วเบา ขณะที่เธอเดินไปข้างหน้าคำถามนั้นยังคงห้อยอยู่ในอากาศ แจ็คและมาเรียที่ยืนอยู่ไม่ห่างจากเธอต่างพากันเงียบสงบ เมื่อเธอหันไปมองพวกเขาก็สบตากับเธอในท่าทางที่ไม่คุ้นเคย ความไม่แน่นอนสะท้อนอยู่ในแววตาของพวกเขาแจ็คเป็นคนแรกที่เอ่ยปากพูด เราควรจะทำยังไงต่อไป เขาถามเสียงเบาราวกับว่ากลัวคำตอบที่จะได้ยิน นาเดียหันกลับไปมองแผ่นหินอีกครั้ง ร่างของเทพเจ้าราวันดูเหมือนจะมองกลับมาพร้อมทั้งเสียงกระซิบที่เริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ไปยังที่ที่มืดที่สุดที่ซึ่งมีแสงแห่งความหวัง นาเดียรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเอง ภายในใจของเธอราวกับมีบางสิ่งที่เริ่มตื่นขึ้นที่ซึ่งเธอไม่เคยรู้มาก่อนว่าเป็นที่ที่เธอจะต้องไป ถึงแม้เธอจะไม่รู้ว่าจะพบอะไรข้างหน้าแต่เธอรู้ว่าไม่สามารถหันหลังกลับไปได้ เราไม่มีทางเลือก นาเดียพูดด้วยน้ำเสียงที่แข็งแกร่งขึ้น เราต้องไปยังที่ที่ลึกที่สุดในเมืองใต้ทะเลที่ซึ่งมีแสงแห่งความหวัง แจ็คและมาเรียมองหน้ากันอย่างไม่แน่ใจแต่ในที่สุดพวกเขาก็พยักหน้าไปในทิศทางเดียวกัน พวกเขาเตรียมตัวสำหรับสิ่งที่อาจจะเป็นการเดินทางที่อันตรายที่สุดในชีวิต นาเดียเดินนำหน้าไปข้างหน้า โดยที่แสงจากโคมไฟลอยตัวที่เธอถืออยู่ก็เริ่มส่องสว่างให้เห็นทางเดินที่คดเคี้ยวและแคบลงเรื่อยๆ เธอรู้สึกถึงความเย็นที่มากขึ้นและเสียงของน้ำทะเลที่กระทบกับผนังถ้ำก็เริ่มดังขึ้นพร้อมกับเสียงกระซิบที่หนักแน่นในหัวของเธอ การเดินทางนี้ไม่ใช่แค่การค้นหาความลับของเมืองใต้ทะเล แต่ยังเป็นการค้นหาตัวตนของเธอเองและสิ่งที่ต้องเผชิญในอนาคต ณ ตรงนี้นาเดียรู้ว่าเธอกำลังเดินทางเข้าสู่โลกที่ไม่เคยรู้จักและไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิมอีกแล้ว
เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวที่ผมนำมาฝากวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันบ้างนะครับ หรือถ้าใครมีเรื่องอยากเล่าให้ฟังก็คอมเมนต์มาได้เลย ผมจะรวบรวมมาเล่าให้ฟังในคลิปหน้า ขอบคุณครับ